น้องหนาวเหรอคะ มีฉุกหนาว ฉุกหนาวเหรอคะ นอนชุก ชุกเชื่อ อืม จุ๊กจี้จุ๊กจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกันก่อน ทำปากด้วย ต้องทำปากด้วย แบบนี้ทำไม ต้องทำเสียงด้วย มันหนาวใช่ไหม เจ้า น้องหนาวหากว่าเรากำลังสบายจังตบมือพัน เอ้าทำไมมาวิดเดียวล่ะต้องวิดวิดแก ฮะ น้องต้องมาวิดวิด หากว่าเรากำลังสบายยังตบมือพัน วิดเดียวพอเหรอเอาแค่วิดเดียว หากว่าเรากำลังสบายยังตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายยังตบมือพัน เมื่อไหร่จะให้แม่มาตะไบเล็บปากให้ ไม่ยอมเลย บังคับก็ไม่ได้ บังคับก็ไม่ได้ใช่ไหม พอแล้ว อืมเออพอแล้วพอแล้ว จุ๊บกันเหนื่อยแล้ว <laughs> พอแล้ว อืม พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ไม่ ไม่ ชอบจังเลย ให้จุ๊บเนี่ย มันเขี้ยว ถ้าตัวใหญ่กว่านี้แม่จะจุ๊บแรงกว่านี้นะ รู้ไหม บ๊ายบาย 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 ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ เอฟ ซี